เวียดนามตารางคิวการแข่งขันแน่นแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ต้องปรบมือกับทัพสาวเวียดนามมาณเวลานี้เลย สื่อเวียดนามหลายสำนักนะคะ ก็ประโคมข่าวคิวตารางของเวียดนามที่ค่อนข้างที่จะมากกว่าปกติในทุกๆปีนะ ถือว่า แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็รู้สึกอิ่มเอม รู้สึกกระตือรือร้น รู้สึกให้ความสำคัญกับทีมชาติเวียดนามมากขึ้น ในการที่จะไปเข้าร่วมรายการต่างๆ รวมไปถึงรายการในไทยด้วย และรายการระดับโลกด้วย รายการในอีกไม่กี่วันนี้นะคะ เวียดนามจะเข้าร่วมด้วยเป็นรายการในประเทศไทยที่เป็นปีแรกที่สมาคมวอลเลย์บอลไทยเนี่ย เชิญเวียดนามเข้ามาร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วย นั่นก็คือรายการการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กประชาชนกหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี แปด ทีมค่ะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ หนึ่ง พี อี เอ ศรีสะเกษ รอลุ้นนะคะว่า จะมีนักกีฬาตัวหลักเล่นในรายการนี้กี่คน ทีมที่สอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมที่สาม สโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซี ทีมที่สี่ เทศบาลนครนนทบุรี ทีมที่ห้า สโมสรวอลเลย์บอลซูพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ทีมที่หก ดุกเกียงเคมิคอลสปอร์ต ทีมที่เจ็ด มหาวิทยาลัยรังสิต ทีมที่แปด สโมสรวอลเลย์บอลน้ำมันรำข้าวคิงอ่างทอง วีซี นี่เป็นรายการแรกของเวียดนามด้วยนะ ที่ถูกเชิญจากประเทศไทยให้มาเข้าร่วมการแข่งขัน มีการแข่งขันวันที่ สิบห้า นี้ค่ะทุกคน สิบห้า นี้แล้ว เวียดนามจะเดินทางมาที่ศรีสะเกษ ทีมที่ใช้ในการแข่งขันนะคะของเวียดนามก็คือดุกเกียง ซึ่งเป็นทีมของโคเต้ ก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะเจอวุ้นทิชายาบุญเลิศ มาแข่งกับสาวไทยเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมสนามกันมาตลอดหรือเปล่า ต้องรอดูน่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่สนุกค่ะในครั้งนี้เพราะมีทีมชาติเวียดนามเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วย และอีกเรื่องที่น่าลุ้นก็คือรายการนี้นะคะ อีกไม่นานนี้แล้วใช่ปะก็รอดูว่าจะมีนักกีฬาตัวหลักของไทยกี่คน เพราะนักกีฬาตัวหลักนะคะ ก็แทบจะเป็นพนักงานของ พี อี เอ การไฟฟ้าแทบจะทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นรายชื่อของทีมเลยก็คือ พี อี เอ ศรีสะเกษเลย ก็ต้องมารอลุ้นว่าจะใช้รุ่นตำนานเจ็ดเซียน หรือว่าจะมีรุ่นน้องเข้าไปด้วย ก็รอลุ้นค่ะ แต่ทุกปีก็ มีตัวหลักเข้าไปนะ ในการแข่งขันซีเล็กกอนนะคะ เวียดนามบอกว่าจะรวมตัวกันวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมนะ ก็คือเริ่มฝึกซ้อมและเขาก็จริงจังนะคะ ทุกรายการการแข่งขันเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการใหญ่หรือรายการเล็ก รายการนี้ไทยก็เชิญเขามาเขาก็จะเก็บตัวพรุ่งนี้แล้ว ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกเกมที่สนุกค่ะ รายการต่อไปที่เวียดนามแข่งก็คือ พอแข่งรายการนี้เสร็จใช่ปะนักกีฬาที่อยู่ดุกเกียงที่อยู่ในทีมชาติอ่ะก็ต้องโยกย้ายไปทีมชาตินะคะ แล้วก็จะมีการแข่ง Challenger Cup ในรายการแข่ง Challenger Cup นี้นะคะ จะเริ่มปลายเดือนกรกฎาคมก็คืออีกประมาณแข่งประชาชนก สิบห้าถึงยี่สิบ มีเวลาพักอีกประมาณ เจ็ด วันนะคะ แล้วก็นักกีฬาทีมชาติที่ต้องไปแข่ง Challenger Cup ก็ไปแข่งเลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคนถือว่าเป็นรายการที่ต้องลุ้นค่ะ ส่งกำลังใจให้เวียดนามเหมือนกันนะรายการนี้ เพราะว่าเป็นตัวแทนจากเอเชีย ถ้าเวียดนามชนะก็เข้าสู่รอบ VNL สองพันยี่สิบสี่ ปีหน้าแข่งกับไทยทันที เวียดนามเขาก็ได้ทำภาพน่ารักน่ารักด้วยนะคะ สื่อเวียดนามเยอะมากก็ให้ความสำคัญกับรายการนี้พอสมควรเพราะเป็นรายการระดับโลกที่เวียดนามได้ไปเยือนนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่านะที่ได้ไปเยือนในรายการระดับโลกแบบนี้ สื่อเวียดนามก็ได้ทำภาพที่ ทัพสาวเวียดนามเนี่ยไปยืนอยู่ข้างหอไอเฟล ทัพสาวเวียดนามไปล่องเรือที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ได้ถามประชาชนด้วยว่ามีสถานที่ไหนที่สำคัญในประเทศฝรั่งเศสบ้าง คือเขาก็ให้ความสำคัญกับนักกีฬาในรายการแข่งนี้มากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเวียดนามได้ไปเหยียบฝรั่งเศสก่อนไทยแล้วค่ะ <laughs> ก็ถือว่าอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เอเชียนะคะ เวียดนามได้ไปเหยียบเมืองลาวานประเทศฝรั่งเศส เป็นครั้งแรกรายการระดับโลกครั้งแรกแบบนี้ก็ให้เขาทำผลงานได้ดี รายการต่อไปที่เวียดนามบอกนะคะว่าเรายังดีใจกับรายการ Challenger Cup ไม่หายเลย ที่เราชนะมาแล้วเราต้องไปแข่งที่ฝรั่งเศส สิ่งที่เราทราบต่อไปนะคะก็คือในปีหน้า FIVB จะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันของรายการการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชายและหญิงนะคะ ชิงแชมป์โลก โดยจะแบ่งเป็น แปด ทีมค่ะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ ก็คือทีมที่เป็นแชมป์และรองแชมป์ของ ซี อี วี Champions League ทีมที่เป็นแชมป์และรองแชมป์ในรายการชิงชนะเลิศสโมสรอเมริกาใต้ ทีมที่เป็นแชมป์และรองแชมป์ในรายการชิงชนะเลิศสโมสรเอเชีย ทีมที่เป็นแชมป์รายการชิงชนะเลิศสโมสรแอฟริกา และทีมสโมสรประเทศเจ้าภาพ อย่างที่เราได้ดูมาตลอดนะนะคะสโมสรชิงแชมป์เอเชียส่วนใหญ่นะก็จะเป็นคาซัคจะเป็นไทยจะเป็นเวียดนามอยู่แบบนี้ในปีที่แล้วปีที่ผ่านมาที่เราดูไปอะค่ะที่มีซาร่าเจเจนุสราต้อมคำเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ด้วยโดยครั้งนี้ก็ส่งไดมอนด์ฟู้ดไปอะนะคะแต่สุดท้ายเวียดนามเอาชนะไทยมาได้คือเวียดนามรอบชิงชนะเลิศเลยนะคะเวียดนามแข่งกับไทยในรอบสี่ทีมเวียดนามก็แข่งกับไดมอนด์ฟู้ดเวียดนามก็ชนะไดมอนด์ฟู้ดมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเลยเวียดนามก็มาชนะไทยอีกทำให้ในรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะคะเวียดนามเอาชนะไดมอนด์ฟู้ดมาได้เลยนะคะคือก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามก็ส่งชุดใหญ่มานะส่วนไดมอนด์ฟู้ดก็เป็นชุดของลีกเท่านั้นแต่ก็ถือว่าทำให้เวียดนามอ่ะคือมีพลังกระตุ้นรายการนี้หนักมากตั้งแต่รายการนี้เลยนะและเขาก็ค่อยมาแข่งซีเกม ทำให้เขาก็คือโอ้โหคือถามว่าเวียดนามมีพละกำลังตั้งแต่รายการนี้เนี่ยแหละก่อนที่จะไปเจอซีเกมก่อนที่จะไปเจอ เอ วี ซี ต่างๆเออถือว่ารายการนี้เป็นจุดบุกเบิกที่ทำให้เวียดนามรู้สึกว่าชนะขึ้นมาเลยนะคะเป็นคนที่เป็นแชมป์ในรายการชิงแชมป์สโมสรแห่งเอเชียเลยรวมไปถึงรายการล่าสุดก็ Challenger ใช่ไหม Challenge สิ Challenge ครับเวียดนามก็ชนะอินโดนีเซียเป็นที่หนึ่งของเอเชียเหมือนกันก็ถึงบอกนะคะรายการที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเวียดนามบอกว่าก็คือดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยว่ามันก็จะมีอีกรายการก็คือเขาจะเอาแชมป์และรองแชมป์จากรายการชิงชนะเลิศสโมสรเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกมีการปรับนิดนึงนะคะโอ้โหทำให้เวียดนามก็บอกว่าตารางคิวค่อนข้างแน่นไปหมดเลยไหนจะลีกไหนจะรายการระดับโลกอีกก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับเวียดนามในปีนี้และปีหน้าเลยนะเชื่อเลยและสิ่งที่เวียดนามจะได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็นในรายการ Challenger Cup ปลายเดือนนี้ของเขาเองก็ตามหรือแม้แต่รายการวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกก็ตามที่เขาอาจจะได้ไปแข่งในปีหน้านะคะถ้าดูตามที่ FIVB กำหนดแล้ว ก็มันเป็นสิ่งที่เขาจะได้รับคือคะแนนอันดับโลกในรายการเหล่านี้จะมีคะแนนอันดับโลกให้เวียดนามเก็บตลอดทำให้เขาก็น่าจะแบบเออ full team เตรียมทีมมาได้ดีดังนั้นก็อยากจะบอกว่าเออมันมีเก็บคะแนนตลอดนะคะก็อยากให้สาวไทยทำผลงานของตนเองออกมาให้ดีเช่นกันนะคะเดินไปข้างหน้าไปพร้อมๆกันแหละค่ะพวกเราก็เป็นทวีปเอเชียด้วยกันก็อยากให้แต่ละคนก็คอยส่งกำลังใจให้กันและกันและกันนะคะเพื่อนบ้านถือว่าเป็นการนำข่าวมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเวียดนามก็ กระตือรือร้นกับรายการที่จะเกิดขึ้นมากพอสมควรนะ เพราะว่าถือว่าเป็นรายการใหญ่ พวกเขาสามารถเก็บคะแนนได้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าอ่ะให้กำลังใจเวียดนามไปนะคะ ไม่รู้ว่าจุดสูงสุดของเวียดนามการเดินทางของเวียดนามจะไปสู่จุดไหน แต่ที่แน่ๆ เขาพัฒนาขึ้นแล้ว เขาไปสู่ในรายการระดับโลกมากขึ้นแล้วนะคะ และที่สำคัญเขาไปฝรั่งเศสก่อนไทยแล้ว ไทยต้องได้ไป ไทยต้องได้ไปนะคะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทัพสาวไทย ทัพสาวเวียดนาม ที่จะมีการแข่งขันในลีกต่อๆไปในศึกต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงลีกในประเทศไทยที่เวียดนามกำลังจะเข้ามาแข่งนะคะ แล้วก็ลีกในต่างประเทศรายการระดับโลกที่เวียดนามจะได้ไปแข่ง ไทยก็มีรายการแข่งอีกเยอะมากอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยนะคะ และกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ